รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย สนับสนุนโดย Ivy Asian Drink
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ปากว่ามือถือ
มี ฉันอยากไปนั่งตรงนั้นน่ะ
เชิญนั่งเลยตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ Index Living Mall สาขาราชพฤกษ์นะฮะ โอ้ต้องบอกว่ามีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของตกแต่งบ้านให้เลือกมากมาย แล้วเราอยู่ที่มุมที่แบบว่า อยากจะ ดื่มน้ำเก๊กฮวยไปด้วยเลย
แต่กี้เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเราอยากจะแบบได้เฟอร์นิเจอร์หวานๆเลยเลือกไม่ถูกเลยช่วยเลือกหน่อยดี
นี่ไปดูเฟอร์นิเจอร์ที่จัดไว้ได้เลย เขามีสไตล์หวานๆด้วย ในช่วงคันไม้คันมือโอเคป่ะ
โอเคโอเคโอเคงั้นก็ชนจะชน
ชนไม่พอต้องโพสต์ด้วย โพสต์ที่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์นะ คือแต่ต้องโพสต์อย่างเดียวเราต้องมาแชร์กันด้วยถึงจะมีประโยชน์อีก
ใช่ก็ไปร่วมกิจกรรมกันไงก็ไปถ่ายรูปกับภาพวาด3มิติ
ใช่
3D IV ที่หน้าเมเจอร์รัชโยธินแล้วก็แชร์ภาพกันได้ที่ facebook.com/ivydrink จ้า
ถูกต้องแล้วนะฮะเรียกว่าโพสต์เก๋ๆเสร็จปุ๊บต้องแชร์ให้คนอื่นได้เห็นหน่อยแชร์แล้ว
โอ้นี่
คนเขาจะมากดไลค์กัน
ไงรูปนี้ไงโอ้โหโพสท่าอะไรกันเนี่ยโอ้โห
เอาไปดูซิมีใครบ้าง
รัดมากเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห คนนี้ยิ้มสู้กล้องด้วยอ่ะสดชื่นสดชื่นนี่เข้าไปกดไลค์น้องคนนี้ดีกว่า
ตายแล้วนี้ตายแล้วเธอนี่อินมากๆเลยไม่น่า
ชอบอ่ะถ้าเกิดว่ามีใครไลค์มากที่สุด9คนนะฮะชวนเพื่อนไปได้อีกคนละ1คนก็จะเป็นผู้โชคดีไปตามหาป้าถังด้วยกันไงมอบความสดชื่นให้กับสังคมกับไอวี่และก็พรีเซนเตอร์คนล่าสุดนะครับกับ Mario Maurer นั่นเองวันที่ 28 ตุลาคมนี้จ้า
ใช่รีบๆหน่อยนะครับหมดเขตแชร์ภาพ 19 ตุลาคมนี้แล้วนะครับเราจะประกาศผล 22 ตุลาคมนะฮะรีบๆเข้ามาแชร์มาโพสต์กันเยอะๆนะฮะ
โพสเลยรูปสวยๆเลย
ถูกต้องแล้วนี่ตอนนี้เร็ว ฉันพาเธอไปดู
เร็วอยากได้อ่ะ
คันไม้คันมือใช่ไหม
หวานๆหน่อยนะ
ช่วงคันไม้
คันมือสนับสนุนโดย
Index Living Mall มาที่เดียว ครบทั้งบ้าน
นี่ดูสิ
โอ้โห อลังการมากเลยอ่ะ
<laughs> นี่ไงคุณผู้ชมเฟอร์นิเจอร์ 4 สไตล์นะครับ มีทั้ง Modern Italian นะครับ Traditional Elegant นะครับ Mix and Match แล้วก็สไตล์หวานๆ Romantic Sensation นี่ซึ่งบอกทั้ง 4 สไตล์เนี่ยนะฮะ ถูกออกแบบจัดวางนะครับ มาให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเป็นตัวอย่างสไตล์ที่ตัวเองชอบนะฮะ ว่าชอบห้องแบบนั้นแบบนี้นะครับ
สีอะไรยังไงเนาะ
โทนสีทุกอย่างดูไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่คือการแต่งบ้านเนี่ยควรจะเลือกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็สีเข้ากันอย่างถ้าเป็นแนวแบบหวานๆก็ต้องไปทิศทางเดียวกันออกจะเป็นขาวชมพูเบจอะไรเงี้ยเนาะ
อย่างนี้เลยอย่างที่บอก Romantic Sensation เนี่ยนะฮะก็จะเป็นแนวอ่อนหวาน
อืม
นุ่มนวลลายเส้นก็พริ้ว โค้งมนนะฮะเวลาเลือกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของแต่งบ้านเนี่ยก็ต้องเลือกที่พริ้วไปด้วยนะฮะจะมาแบบสีดำหรือว่ากระจกวาว ก็ไม่เข้ากับสไตล์เจ้าหญิงแบบนี้
Mirror Ball ได้ไหม
<laughs> เอฟเอส
อะไร
สไตล์เจ้าหญิงแบบนี้ เธอไงเธอแต่งคอนโดเธอเป็นสไตล์แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ก็ดูไว้ก็มันสวยดี แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเหมาะกับเราหรือเปล่า
เลือกให้ตัวเองเหรอ
เราต้องใส่เสื้อผ้าสีหวานๆแล้วลงไปนอนกลิ้งกับเฟอร์นิเจอร์ดูสักพักหนึ่งว่าเหมาะหรือเปล่า อย่างนี้ไงสวยดีนะเนี่ย
ไปเลือกสาขาใกล้บ้านเฟียสก็ได้ มีตั้งหลายสาขานะ คุณแม่อยากจะเปลี่ยนสไตล์ก็บอกเลย
คุณแม่ชอบเปลี่ยนตามเทศกาลไงเดี๋ยวเทศกาลตรุษจีนแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอะไรอย่างนี้
รวยจังเลยอ่ะ อยากเป็นลูกบ้านนี้จังเลยอ่ะ
เปล่าตอนนี้กำลังของไปจำนำอยู่
แต่แม่เธอไม่น่ามีลูกอย่างเธอเลย พี่เตยเป็นคนให้เกียรติรายการน้องมากเลยอ่ะ
อะไรคะจ๋า ทำไมคะ
ใส่ชุดราตรียาวมารายการน้องเลยอ่ะ
ก็เขาบอกว่ามันจะมีการตัดริบบิ้นที่นี่
ยังไปเก็บหางปลาของพี่เตยก่อนยาวไปถึง
อ๋อ
อ๋อ
หน้าร้านเลยอ่ะ
เดี๋ยวม้วนให้ค่ะ
ไม่ตะไคร้บางทีที่บ้านไม่มีกินตะไคร้แทน
อ๋อโอเคอ๋อตะไคร้ ตอนน้ำท่วมก็โอเคเลย